ครับสวัสดีครับผมนายอุดมวงใหญ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่ง บ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่งนั้นเดิมเป็นชุมชนคนไทยลื้อ ซึ่งคนไทยลื้อนั้นเป็นคนที่รักความสะอาดรักวัฒนธรรมรักขนบธรรมเนียมในการดำรงชีวิต ชุมชนคนไทยลื้อนั้นเดิมอยู่เมืองสิบสองปันนาประเทศจีนตอนใต้มณฑลยูนานซึ่งย้ายอพยพชุมชนล่องมากับลำน้ำมาตั้งอยู่ที่จังหวัดน่านหลังจากนั้นก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาและย้ายจากอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาเข้ามาที่บ้านสถานตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาคนไทยลื้อนั้นเป็นคนที่รักปลูกรักการปลูกรักการฝังจิตสำนึกลูกหลานให้ลูกหลานได้ดำรงชีวิตตามรอยของบรรพบุรุษที่ผ่านมาการปลูกนั้นหมายถึงการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เพราะได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจนทุกวันนี้ กิจกรรมของหมู่บ้าน หมู่บ้านสถาน ได้เป็นหมู่บ้านเชิดชูคุณธรรมของจังหวัดพะเยา โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้ หมู่บ้านชุมชนจิตอาสาดีเด่นของจังหวัดพะเยาของโครงการกศน เป็นหมู่บ้านโครงการส่งเสริมผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับภาคเหนือเขตตรวจราชการที่สิบหก โครงการอนุรักษ์ชุมชนป่ารักโลกร้อนไม่เผาไม่ฆ่าหญ้าในเขตหมู่บ้านมีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเข้าใจในสถานการณ์ปัญหาโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันทางชุมชนเน้นการปลูกผักปลอดภัยในการบริโภคพืชผักต่างๆโดยระบบอินทรีย์ชุมชนมีการสงเคราะห์ศพต่างๆด้วยการที่ออกสตังค์ช่วยจัดงานศพทุกครั้งและร่วมทำบุญทุกครั้งที่ผ่านมานี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของทางชุมชนบ้านสถาน
ชุมชนบ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่ง เป็นชุมชนที่เคารพรักในบวรพระพุทธศาสนา ยึดหลักเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นกิจวัตรปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่องของเบญจศีลเบญจธรรมนำมาเป็นข้อปฏิบัติของชุมชนเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ นำเอาหลักธรรมศีลห้ามาปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบความร่มเย็น ให้มีชีวิตที่เป็นปกติสุข เอามาประกอบในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขและมีความเจริญในครอบครัวในสังคมสำหรับโครงการในการดำเนินกิจกรรมศีลห้าของชุมชน ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ตามหลักของศีลห้ามีดังต่อไปนี้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมรักษาศีลข้อที่หนึ่งส่งเสริมให้มีการรณรงค์เว้นจากการฆ่าสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลา มีการจัดเขตห่วงห้ามในการจับสัตว์น้ำในบริเวณหนองจิระ และก็มีการแจกพันธุ์ปลาชนิดต่างๆให้กับประชาชนเพื่อปล่อยลงในแม่น้ำในเทศกาลวันสำคัญสำคัญ กิจกรรมการส่งเสริม รักษาศีลข้อที่สองการจัดตั้งกองทุนต่างๆขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้มีรายได้เกิดขึ้นในอาชีพต่างๆ ส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้เป็นอาชีพที่สุจริต เข้ามาจุนเจือและเก็บออมในครอบครัว จัดกลุ่มสัมมาอาชีพต่างๆขึ้น เช่น กลุ่มผ้าทอไทยลื้อ กลุ่มจักสาน กลุ่มกล้วยฉาบ นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้มีการออมทรัพย์ขึ้นในชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มต่างๆ การรักษาศีลในข้อที่สาม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมความสัมพันธ์ของหมู่บ้าน เพื่อทำหน้าที่ให้กำลังใจดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนเยาวชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม สวดมนต์เข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระในเทศกาลเข้าพรรษา การรักษาศีลข้อที่สี่มีการจัดตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน เพื่อทำหน้าที่ในการประนอมข้อพิพาทสร้างความสงบสุขให้กับชุมชน มีการจัดตั้งกฎระเบียบการป้องกันปัญหาการทะเลาะวิวาทขึ้นในชุมชน ซึ่งในรอบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่งไม่มีการทะเลาะวิวาทและไม่มีคดีความ เกิดขึ้น ศีลข้อที่ห้ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันยาเสพติดขึ้นในชุมชน โดยจะมีทางผู้นำและกรรมการในหมู่บ้านช่วยดูแลในเรื่องของยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุหรี่ เรื่องของ สุรา เรื่องของยาเสพติดชนิดต่างๆ จะดูแลคุ้มครองเยาวชนได้ปลอดภัยในสิ่งที่เป็นอบายมุข ประเพณีด้านวัฒนธรรมที่โดดเด่นและเป็นอัตลักษณ์ของประชาชนชาวไทยลื้อบ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่งคือพิธีกรรมข้าวกำ หรือภาษาเมืองเขาเรียกข้าวกำซึ่งจะมีการจัดขึ้นทุกปีในเดือนแปดเหนือออกหกค่ำจะมีพิธีไหว้ผีเทวดาหลวงทุกหลังคาเรือนต้องเข้าร่วมกิจกรรมและเข้าร่วมพิธีในวันนั้นด้วยและในช่วงทำกิจกรรมทุกคนห้ามออกจากบ้านในช่วงเช้าจนกว่าพิธีกรรมจะเสร็จสิ้นถ้ามีการฝ่าฝืนจะถูกปรับเป็นเหล้าหนึ่งขวดและเงินหนึ่งบาทยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันนี้
ปราชญ์ท้องถิ่นหรือบุคคลตัวอย่างของหมู่บ้าน นายเริ่มวงใหญ่ ปราชญ์ด้านพิธีกรรมและวัฒนธรรมท้องถิ่นไทลื้อ นายรอดวงใหญ่ ปราชญ์ด้านจักสาน นางบัวเร็ววงใหญ่ ปราชญ์ด้านการสอนทอผ้าให้เยาวชน นางอัมพรวงใหญ่ ปราชญ์ด้านการขับลื้อ ซอ ค่าว และจ้อย นายสว่างวงใหญ่ ปราชญ์ด้านการเฒ่าจ้ำ นายทานวงใหญ่ ปราชญ์ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น นายนิคมวงใหญ่ บุคคลตัวอย่างด้านเศรษฐกิจพอเพียง นายสำราญบัวแดง บุคคลตัวอย่างด้านไวยาวัจกรวัดสถาน นายทวีปิ่นศักดิ์ บุคคลตัวอย่างด้านการอนุรักษ์ภาษาไทลื้อ นางยอดวงใหญ่ บุคคลต้นแบบด้านศีลธรรม นางมอนมูลศรี บุคคลต้นแบบด้านศีลธรรม
ชุมชนบ้านสถานสองหมู่หนึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบนะในด้านกิจกรรมงานทางพระพุทธศาสนา นะโดยเฉพาะหมู่บ้านศีลห้าซึ่งอาตมาภาพได้มาอยู่บ้านสถานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าชุมชนนั้นมีความเคร่งครัดใน กิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาการให้ทานรักษาศีลนะตลอดจนถึงการประพฤติปฏิบัติธรรมกิจกรรมต่างๆก็เอื้อต่อการที่จะให้ชุมชนนั้นมีความสุขมีความเจริญนะและก็ปฏิบัติจริงนะทุกๆกิจกรรมจะเห็นได้ว่าชุมชนนั้น นะมีความเข้มแข็ง นะด้านศีลธรรมและวัฒนธรรมประเพณีเป็นอย่างยิ่ง หมู่บ้านถือได้ว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบนะซึ่งเป็นแกนนำนะในทางคณะสงฆ์จะนำกิจกรรมต่างๆนะมาที่วัดสถาน นะแต่ว่าทางชุมชนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งนะทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบวชภาคฤดูร้อน กิจกรรม นะในเรื่องของ การปฏิบัติธรรมธุดงค์ลุกขมูลหรือว่ากิจกรรมต่างๆตลอดพรรษาชุมชนก็จะมาร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งธรรมหลวงหรืออะไรต่างๆนะซึ่งถือว่ามีผลงานนะเป็นที่ประจักษ์ นะจึงขอชื่นชมและขออนุโมทนานะในการทำงานนะเป็นอย่างดียิ่งนะขอเจริญพร